ว่าลำโพงกลาง 4 ตัว แหลม 2 ตัว แล้วก็ซับเบส 1 ตัวเนี่ยมีวิธีการต่อยังไง ท้ายคลิปจะเป็นการต่อภาคจ่ายไฟซึ่งใช้ switching เป็นแหล่งจ่ายนะฮะ สำหรับการต่อลำโพงซับเบสนะครับ ถ้าเกิดว่าลำโพงซับของเราเนี่ยเป็นแบบไว้คู่นะฮะ เราก็ไม่ควรจะขนานไว้นะครับ ควรจะต่อเลือกใช้ไว้คู่เดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขนานไว้แล้วค่าอิมพีแดนซ์จะต่ำนะครับ ลงเป็น 2 โอห์ม แล้วก็จะต่ำกว่าสเปคของตัวบอร์ดนะครับ ก็ต่อตามนี้เลยนะครับ ซับบวกซับลบนะครับลำโพงซับ 8 นิ้วนะฮะก็จะเห็นว่าค่าอิมพีแดนซ์ของลำโพงซับเบสและก็ค่าอิมพีแดนซ์ของ power ZK HT21 นะครับก็จะตรงกัน match กันนะฮะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องตัดหรือว่าเรื่องภาคขยายพังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ลำโพงซับที่มีกำลังวัตต์สูงเกินไปแอมก็จะขับไม่สุดดอกนะครับ เสียงก็จะไม่อิ่มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับลำโพงซับเบสนะฮะต่อไปการต่อลำโพงกลางแหลมนะครับ รูปแบบการต่อเนี่ยลำโพงเสียงกลางแต่ละข้างนะครับ เราจะต้องอนุกรมกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปต่อขนานกับลำโพงเสียงแหลมหรือว่า tweeter และลำโพงเสียงแหลมเราจะต้องนำคาปาซิเตอร์เสียงแหลมมาต่อคั่นหรือว่าต่ออนุกรมเท่านั้นนะครับกับลำโพงเสียงแหลมลำโพงเสียงแหลมนะฮะเมื่อถูกคั่นด้วยคาปาเสียงแหลมแล้วเนี่ยตัวลำโพงเสียงแหลมจะกินโหลดเฉพาะความถี่สูงตามค่า C ที่เราเลือกเท่านั้นนะฮะเราจะต้องเลือกค่า C ไม่ให้มีขนาดใหญ่เกินไปหรือว่าความจุเยอะเกินไปนะครับ เพื่อที่จะให้ความต้านทานรวมลดลงต่ำมาก ค่า C ที่เหมาะสมในวงจรนี้ก็คือ 2.2 ไมโครฟารัดไม่เกิน 4.7 ไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น 3.3 ไมโครฟารัดและคาปา 3.3 ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยจะตัดความถี่อยู่ที่ 5K ถึง 6K เฮิรตซ์นะครับ ที่ผมขึ้นวงจรให้ดูตอนนี้ก็คือ Channel L อย่างเดียวนะครับ Channel R ก็ต่อเหมือนกันนะครับ R กับ L นะครับ กลางแหลมซ้ายขวาต่อเหมือนกันเลยนะครับ การต่อคาปาค่านี้นะฮะจะตัดความถี่เสียงแหลมอยู่ที่ 5K ถึง 6K เฮิรตซ์นะครับ และค่าอิมพีแดนซ์รวมจะอยู่ที่ 5.3 โอห์มถึง 6 โอห์มต่อข้างนะฮะก็ถือว่าไม่ต่ำกว่าสเปคของแอมป์
I feel the little bumps and lumps, the cool and morning dew. And the world outside is gone, yeah, it's just me and you. With nothing left to prove, yeah, nothing left to say. Just a quiet kind of peace on a simple happy day. Barefoot on the grass.